สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลพาวนะคะ จากร้านหอจกขวัญใจการเกษตรค่ะสำหรับวันนี้พาจะพามาชม อี เอส สามเก้าสาม ที ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ห้องโดยสารกว้างขวาง ระบบควบคุมอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้สะดวกนะคะสำหรับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบสี่จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ รุ่น สาม ที เอ็น วี แปดแปดแปด สำหรับตัวนี้นะคะขับเคลื่อนสี่ล้อ แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลัง มีระบบซินโคเมตนะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องหยุดรถ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถออกผ่านธกสได้ทุกสาขา หรือจะซื้อเป็นเงินสดทางร้านเราก็มีส่วนลดให้นะคะ สมัครสินเชื่อเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ อนุมัติง่ายผ่านเร็ว ผลอนุมัติสามารถรับรถได้เลยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะมีโปรโมชั่นดาวต่ำและช่วยดาวสูงสุดนะคะ พร้อมของแถมอีกมากมายเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ หก ห้า สอง เก้า สอง ห้า เก้า เก้า แปด ได้ที่พาวเลยนะคะสำหรับคลิปนี้พาวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ